Image Detection ก็คือใช้ Computer Vision ในการเข้าไปอ่านรูปภาพก่อนถูกไหมครับว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรแล้วก็เอามาประมวลผลเพิ่ม ฉะนั้นจะเห็นว่าผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยคือการจัด categorize ของ Data ให้ง่ายต่อการใช้งานไม่ต้องมานั่งแบบฟิลเตอร์หาเอง ซึ่งก็ผมว่า Marketer น่าจะชอบแหละประหยัดเวลาได้เยอะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เรียกง่ายๆค่ะว่าตัว Affable เนี่ยค่ะ ก็เป็น Web-based platform นะคะ คืออย่างบางคนอย่างบอกว่าถ้าจะใช้เครื่องมือเนี่ยมันจะต้องมีการแบบลงซอฟต์แวร์หรืออะไรหรือเปล่า อันนี้ก็คือเข้าในเว็บเว็บเบราว์เซอร์ของเราได้เลยนะคะ เข้าไปที่ affable dot เอ ไอ ปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ที่เราสามารถกด sign in เข้าไป ซึ่งหลักๆของเราอะค่ะ เรียกว่าเป็นการเอ่อเก็บรวบรวมข้อมูลของ Influencer เนี่ยค่ะทั่วโลกเลยนะคะ เรามี Database อยู่ที่ประมาณเกือบๆสี่ล้าน Influencer ทั่วโลก ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นของในไทยเนี่ยค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่แสน นะคะ โดยที่จะมีทั้งหมดเอ่อห้า Channel ด้วยกันนะคะ ก็คือจะมี Instagram มี Facebook YouTube TikTok Twitter ก็เรียกว่าเป็น เอ่อ Social Media Channel หลักๆ ที่คนเอ่อส่วนใหญ่อะใช้กันในเรื่องของ Influencer Marketing นะคะ ทีนี้การที่เราจะเลือกหา Influencer ให้เหมาะกับแบรนด์ของเราเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างค่ะ ตัว Affable เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Discovery นะคะ เป็นการ Search หา Influencer ให้เหมาะตามความต้องการ ถ้าคิดภาพง่ายๆเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราใช้ Google สมมุติว่าเราอยาก
อืม
Search หาข้อมูลอะไรก็ตามใช่ไหมคะคุณหนุ่ย เราก็จะมีการใช้ keyword ที่เรา search หาใน Google ทีนี้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือน Search Engine เหมือน Google เหมือนกัน แต่ว่า Result ที่ออกมาเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นในเชิงของ Influencer นะคะ สมมุติว่าเพื่อเลือกเอ่ออยากได้ Influencer ที่อายุ สิบเก้า ถึง สามสิบสอง อาจจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
อืม
อ่ะเราก็ใส่ criteria ตามนี้ลงไป หรือว่าเราจะ search จาก interest นะคะ เรา search อย่างเช่นว่าอยากได้ Influencer สาย beauty มีใครที่คอนเทนต์เกี่ยวกับเอ่อหรือว่าเนื้อหาเกี่ยวกับ beauty บ้างนะคะ หรือว่าเราอาจจะหาเพิ่มเข้าไปว่าจะเป็นอ่าสายแฟชั่นด้วยก็ได้นะคะ
อืม
อยากได้แบบผู้หญิงสวยๆเก๋ๆประมาณนี้อ่ามันก็จะดึงข้อมูลขึ้นมา ซึ่งคำถามต่อไปที่เพื่อจะเจอบ่อยมากเนี่ยค่ะ มันคือว่า เอ๊ะ แล้ว Influencer เหล่านี้เขาจะต้องมา register กับเราหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ต้องนะคะ
ครับ
อย่างอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราเหมือน Google ที่ใครก็ตามที่อยู่ใน criteria ของเราก็คือว่าเป็น Public Data นะคะ แล้วก็มี Influencer เนี่ยตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน คนขึ้นไปนะคะ เราจะดึงคนเหล่านี้เข้ามาอยู่ในเอ่อถังถังข้อมูลของเรา
อืม
โดยที่ไม่มีในเรื่องของ
อ๋อ
privacy ล่วงละเมิด privacy อะไร
ครับ
เพราะว่าเรื่อง พี ดี พี เอ อะไรพวกนี้เราถูกทำทำถูกต้องนะคะ
Influencer แพลตฟอร์มอื่นเนี่ยมันคือการที่เขาต้องมา register ก่อนใช่ไหมแล้วพอของเราคือเราเราออกไปกวาดมาเพราะใครที่เข้า criteria เพราะ Influencer ปกติต้อง
ใช่
Public Profile อยู่แล้วไม่ไม่งั้นคงไม่เรียก Influencer
ใช่
เนาะใครแล้วแล้วระบบก็จะไปตรวจจับมา
ใช่ๆ
เอ ไอ ไปวิ่งจับมาว่าใครเกิน ห้าพัน บ้างใช่ไหมครับแล้วก็จะ detect ข้อมูลอัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ๋
ก็
อ
จริงๆแล้วเราเริ่มตั้งแต่ประมาณ สองสามพัน ก็มีแล้วค่ะคุณหนุ่ย แต่ว่าก็ขอเซตไว้ที่
อืม
ห้าพัน ละกันเนาะ เพราะว่า
อาๆ
เอ่อถ้า สองสามพัน เนี่ยมันอาจจะมีบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบทุกคนขนาดนั้น แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากหาใครเป็นพิเศษ เราก็กดอัปโหลดลงไปได้เลย
อืม เลือกเฉพาะเจาะจงได้ที่ในกรณีที่มันไม่มี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบคนที่คนติดตาม สองสามพัน แต่ image เขาดีมาก เราอยากจะรู้แบบ Analytics ของเขาก็อัปโหลดลงไปได้
อืม
ถ้าเขามีเป็น เอ่อ โปรไฟล์ที่เป็น Public นะคะ ก็คือ user ทั่วไปที่เป็น Public มีผู้ติดตามจำนวนเท่าไหร่คนขึ้นไป
ครับ
เราก็จะดึงเข้ามาเลยนะคะ ซึ่งคำถามเมื่อกี้ของคุณหนุ่ยคือ
อืม
เอ๊ะ แล้วมันต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆยังไง ถามว่ามีระบบที่คล้ายๆของเราไหม มี แต่ว่าเป็น เอ่อ ระบบของต่างประเทศทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เป็น Affable เจ้าเดียวที่มีตัวแทนที่อยู่ในประเทศไทยก็คือตัวเพื่อนเอง ถามว่ามันต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆยังไงบ้าง เรียกว่าอันนี้เป็น Influencer Platform แต่ถ้าสมมติหลายๆท่านที่เห็น เอ่อ ของ ของในไทยก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นในเชิงของ Marketplace มากกว่าที่ อ่ะแบรนด์เข้ามาโพสต์นะว่าฉันมีแคมเปญนี้
อืม
แล้วทาง เอ่อ ทางตัวระบบเนี่ยค่ะ เขาก็จะไป recruit influencer มา ซึ่ง influencer เหล่านั้นก็จะต้องมีการ register เข้ามาในระบบนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนแบบเป็นการมา match กันว่า influencer คนนี้สนใจที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงเลยค่ะว่าอย่างคุณท่านนี้ คุณทั้งหมดที่อยู่ใน list ตรงนี้เนี่ย
อืม
เอ่อเราไม่ได้มีการไปคุยกับเขาว่า เออ เนี่ยขอเอาเข้ามาอยู่ในตัวระบบหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยก็เหมือนเอา เอาหน้า ไอ จี ของคุณนั่นแหละเข้ามา แต่ว่าพอเอาหน้า ไอ จี ของคุณเข้ามาแล้วอะ เราเอามาประมวลผลต่อ
อืม
ค่ะประมาณนี้
ครับ
ค่ะก็อย่างสมมุติว่าเราจะเข้าไปดูที่คนนี้
โอเค
เราอยากรู้ว่า เอ่อ โปรไฟล์เขาเป็นยังไงนะคะ คอนเทนต์เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เรียกว่าง่ายมากๆเลยกับการที่เราจะเข้าไปสกรีนเร็วๆกับ อินฟลูเอนเซอร์ในแต่ละท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ อย่างเช่นคนนี้นะคะ ก็ อ่า พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเห็นแล้วว่ามี detail ที่อยู่หน้า bio ซึ่งถ้าสมมติว่าเข้าไปดูใน ไอ จี ก็คือจะเป็นแบบเป๊ะๆตามนี้เลยนะคะ
อา
มี ค่ะ คือก็เป็นการดึง Public Data มานั่นเองนะคะ
ครับ
มี Similar Influencers นะคะ มี Media ต่างๆนะคะ ว่าเขาโพสต์อะไรบ้าง แล้วก็นอกจากนี้สมมติว่าเราคลิกเข้าไปดูที่รูปนี้นะคะ มันก็จะเจอรายละเอียดคอนเทนต์ต่างๆโพสต์เมื่อไหร่
อืม
อ่า engagement comment เป็นยังไงบ้าง แบรนด์นะคะ ที่เขาแท็กเป็นแบรนด์อะไรบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็จะมีการจัด category ให้ด้วยค่ะว่า Influencer คนนี้เนื้อหานะคะ เกี่ยวกับอะไร อ่า อันนี้ก็จะประมวลผลมาให้เลยว่าเป็นเรื่องของแฟชั่น accessory มี
อืม
food and beverage แล้วก็มี beauty ด้วย ก็จะใช้หลายๆ criteria นะคะ ในการจับ เอ่อ แล้วก็ประมวลผลตรงนี้มา อย่างเช่น keyword hashtag caption หรือ อีว่า เอ่อ หรือว่า image detection นะคะ
อา พ็อยนต์พ็อยนต์
อ่ามี
Point Image Detection เนี่ยน่าสนใจนะ เพราะว่า Keyword Caption เนี่ยยังยังเป็นสิ่งที่อาอาจจะไม่ได้แบบเออโอเคมันเป็นสิ่งที่ norm นะวันนี้แต่ Image Detection ก็คือใช้ Computer Vision ในการเข้าไปอ่านรูปภาพก่อนถูกไหมครับว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร แล้วก็เอามาประมวลผลเพิ่ม ฉะนั้นจะเห็นว่าผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยคือการจัด categorize ของ Data ให้ง่ายต่อการใช้งานไม่ต้องมานั่งแบบฟิลเตอร์หาเอง ซึ่งก็ผมว่า Marketer น่าจะชอบแหละประหยัดเวลาได้เยอะครับ
ทีนี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูในกลุ่มของ Audience กันว่า Audience เนี่ยของ Influencer ท่านเนี้ยเป็นใคร ซึ่งเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของเราจะดูจาก เอ่อ คนที่มา engage กับคอนเทนต์ของ ของท่านนี้จริงๆนะคะว่า เอ่อเขาเนี่ยอายุส่วนใหญ่เนี่ยอายุอยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อ
มันก็จะแบ่งเป็น range ไปเลย ซึ่งเราซอยยิบเลยค่ะว่าแบบ อ่ะ อันนี้เป็นกลุ่มนักศึกษา อันนี้เป็นกลุ่มแบบเป็น first jobber อย่างนี้นะคะ ก็
อืมโอ้โหเห็นเลยเนาะสิบสิบเก้ายี่ห้าเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็
ค่ะ
เอ่ออายุยี่ห้าขึ้นไปก็ไม่มีแล้วฉะนั้นถ้า Product
อา
สูงอายุอาจจะไม่ตอบถ้า Product วัยรุ่นเนี่ย Gen Z เนี่ยกระโดดเข้าหาได้เลย ถ้าเห็นแบบนี้โอ้โหแล้วก็
ใช่
สีฟ้า male female ผู้หญิงโอ้โหผู้หญิงตามเป็นหลัก
Female
ชัดเลย Persona ครับ
ใช่ ค่ะ ก็จะเห็นได้ชัด แล้วก็จริงๆมันก็จะมีเรื่องของ location ด้วยนะคะ อย่างคนนี้มีผู้ติดตามเยอะมากก็จะมีประเทศอื่นๆค่ะ
อืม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 
ค่ะ ทีนี้เราอยากจะรู้แล้วว่ากลุ่ม Audience ของ Influencer ท่านนี้เนี่ยค่ะ เขาสนใจในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เราจะมีที่ที่เรียกว่า Audience Brand Affinity เราจะดึง Top ไฟว์ แบรนด์นะคะ ที่กลุ่ม Audience เนี่ยเขามีการ engage ด้วยนะคะ ดึงมาว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง จะเห็นว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน Influencer เนี่ย เขานอกจากจะ engage Influencer ท่านนี้แล้ว เขายัง engage กับ Mac Cosmetics Sephora เอ็กซ์ Cosmetics Urban Decay Too Faced อ่ะ
อืม
เห็นภาพรวมอย่างนี้คุณหนุ่ยรู้เลยว่า Audience เนี่ยสนใจเรื่องอะไรคะ
เออเป็นบิวเอ้ยอันสุดท้ายคืออะไรผมผมไม่รู้จัก Too Faced อะไรคืออะไรอ่ะผมไม่
อ่า เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางค่ะ
อ๋อก็ชัดเลยเนาะว่าคนที่ชอบก็คืออันนี้คือคนที่ชอบ follow คนคนนี้ไปกดไลค์หรือไป
ค่ะ
engage กับแบรนด์ใดๆอีกทำให้เราเห็น mapping ของของของ persona ได้ชัดเจนมากเลยเนาะพอเห็นแบบนี้เนาะเออรู้เลยอะสมมุติว่าผมถ้าผมเป็นแบรนด์เครื่องสำอางแล้วผมไม่ติดหนึ่งในห้านะผมอาจจะต้องมองได้สองมุมเอาเงินทุ่มเข้าไปฉันอยากจะเป็น
ใช่ใช่
top ไฟว์ของเธอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> ค่ะค่ะ หรือในอีกมุมหนึ่งเราก็จะดูว่าคนที่เป็น Audience ของ Influencer ท่านเนี้ย เขามีความสนใจในเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งตรงนี้ชัดมากๆว่าเป็นในเรื่องของ เอ่ เอ่อ Skin Care เป็นในเรื่องของความสวยความงาม ซึ่งจะเน้นไปในทาง cosmetic ด้วยนะคะ
อืม อือ ๆ ๆ
ค่ะ แล้วก็ทีนี้ เอ่อ การที่เราจะทำงานกับ Influencer หนึ่ง คน เราแน่นอนเราย่อมอยากรู้ว่าเขาเคยทำงานกับแบรนด์คู่แข่งเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีการร่วมงานกับแบรนด์อะไรมาบ้าง ใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ อ่า พอเราดูทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีชื่อแบรนด์เต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปดูได้ด้วยว่า อย่างเช่นอันนี้ Ipsa Thailand นะคะ ว่า Influencer ท่านเนี้ย เก้า วันที่แล้วมีการ mention ให้กับแบรนด์นี้ อะ อยากรู้ว่าเป็นโพสต์อะไร
อ๋อ
คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ
โอ้ โอ้ เป็น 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 เอ่อ อ๋อ นี่เป็นวิดีโอโพสต์ อ๋อ นึกว่า Story อ๋อ
อา ค่ะใช่
ก็เห็นเลยว่าโพสต์ถึงแบรนด์ IPSA แล้วก็ detect มาให้ อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ง่ายมาก ง่ายมากครับ ใช้งานง่ายมาก
ค่ะ ก็มีการตัวฟิลเตอร์อย่างงี้ most recent หรือว่าจะเอาเป็น alphabet หรือว่าทำงานร่วมกับแบรนด์อะไรมากที่สุดแบบนี้ดูได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ engagement นะคะ อันนี้ อ่า มันก็จะมีตัวเลขมาว่าค่าเฉลี่ยของ engagement influencer คนนี้เนี่ยค่ะเป็นเท่าไร เราจะใช้ค่าเฉลี่ยของ หนึ่งร้อย รูปล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งเป็นจำนวน data ที่
อืม
เยอะพอสมควรมาดูค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะได้ประมาณ
ครับ
สองพันแปดร้อย เป็น สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวน follower ซึ่งเราก็จะมีการเทียบเคียงกับ Influencer ท่านอื่น ๆ ที่คอนเทนต์ใกล้ ๆ กันด้วยว่าคนอื่น ๆ ที่คน follow ประมาณนี้
อืม
อ่า คอนเทนต์ประมาณนี้เขาได้อยู่กันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ถือว่าท่านนี้ทำ performance ได้ดีทีเดียวนะคะ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการ เอ่อ ranking ให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ suspicious follower อันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่ง เอ่อ เรียกว่า key selling point ของเราเลย ก็คือว่าเราจะ detect คนที่เป็น account ที่เป็น bot นะคะ หรือว่าเป็น fake account หรือว่าจริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนแบบปกติเนี่ยแหละ ไม่ได้เป็น fake account แต่อย่างใด แต่ว่าเขาไม่ได้ active ใน เอ่อ ใน social media ของเขาตรงเนี้ยเป็นเวลา เก้าสิบ
อืม
วัน
อือๆอืม
หรือว่าเราจะใช้ศัพท์ง่ายๆว่าเป็น zombie account นะคะ ก็ทั้งหมดตรงเนี้ยเราจะถือว่าเป็น
อา
suspicious follower นะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นการดูว่ากลุ่ม audience เนี่ยมี quality หรือเปล่า ซึ่งอันนี้มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากๆเลย ก็จะมีการประเมินให้ว่า very good นะคะ
อ๋อ คนอื่นอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่คนนี้อยู่ที่ หนึ่ง โอ้ โอเค ๆ ครับ
ค่ะ มี estimate reach impression นะคะว่าถ้าสมมุติเรามีการลงคอนเทนต์กับคนนี้ไปแล้วเนี่ย
อืม
การประเมินของเราว่าในแต่ละโพสต์เนี่ยจะได้ reach impression เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมี metrics ในการคำนวณตรงนี้ให้นะคะ
อืม
ค่ะ มี follower timeline อ่ะ คนติดตามต่อเนื่องหรือเปล่า ยังอยู่ในกระแสหรือเปล่า หรือว่าคนเริ่มไม่สนใจละนะคะ หรือว่า engagement timeline แบบนี้ก็จะเป็นการดู range ของ engagement ของเขาอะค่ะ ว่าอยู่ที่ประมาณ อ่ะ สองพัน ถึงประมาณ สี่พัน กว่าแบบนี้นะคะ หรือว่าจะคลิกเข้าไปดูแต่ละโพสต์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
เผื่อว่าจะแบบไปเป็น reference ให้กับเราว่า โอเค โพสต์นี้นะ engagement เยอะๆ เป็นโพสต์ประมาณนี้ อ่า
อืม ๆ ๆ ๆอืม
ค่ะ อ อ่า เราก็จะมีในเรื่องของ Audience Distribution เราก็จะดูว่ากลุ่ม Audience เนี่ยเขา engage ส สนใจในเรื่องเดียวกันกับ Influencer สาม เรื่องนี้แล้วนะคะ เขาสนใจในเรื่องอะไรอีกนะคะ
อืม
เรื่อง food เรื่อง Fashion Accessory อะ Parenting อะ มีบ้างนะคะ Exercise and Fitness อย่างงี้
อื
นะคะ มันก็จะมี percentage ที่โชว์ด้วยค่ะ
ม
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตัวสำคัญในการที่จะ เอ่อ เลือก Influencer เลยว่ามี branded content ที่มากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างอันนี้ก็โชว์เลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามี
ครับ
branded content หรือมีการ mention ให้กับแบรนด์เนี่ยค่ะ ถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม อื้อฮือ แสดงว่าแบรนด์เข้าเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เออ ๆ อิจฉาจัง อิจฉาจัง
<chuckles>
ไม่ใช่อะไรหรอก ครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นใน เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง Profile View นะคะ ที่เราจะเห็นจาก Influencer แต่ละท่าน เราก็สามารถดูได้ของทุกท่านเลยนะคะ ทีนี้จุดเด่นของเรามาก ๆ มันคือการที่เราสามารถ search แบบเป็น Free form text ได้เลยนะคะ อันนี้เราไปกันแล้วในส่วนของ Interest อะ
ครับ
ขอลองใหม่ว่า คราวนี้เราบอกว่าอยากจะโพรโมตสินค้าที่เป็นสาย healthy บ้าง เราก็ไปทำ research มาก่อนว่า เอ๊ะ คนที่แบบเป็นสาย healthy เนี่ย เขาชอบมีแฮชแท็ก มีคอนเทนต์ หรือว่ามีแคปชันคำว่าอะไรบ้าง อ่า คุณหนุ่ยอาจจะไปหามาสักคำหนึ่ง แล้วไปเจอคำว่า อาหารคลีน พิมพ์ตรง ๆ แบบนี้เลยนะคะ อาพิมพ์อาหาร
อ๋อ เออ เพิ่งรู้
อา
ๆ ครับ
ค่ะ หรือว่าอาจจะพิมพ์เพิ่มไปอีกว่า ลดความอ้วน อย่างงี้ ตรง
อ้อ
ๆ อา
โอ้ ดีจัง เออ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าอยากได้คนที่เป็นสายทำอาหารนะ แต่ว่าเขาไม่อยากพูดถึงแบบคำว่าลดความอ้วน เราก็อย่างงี้ได้นะคะ exclude ออกไปได้
อื ม
ค่ะ
เออ เหมือนใช้ Social Listening เลย
พอเรา ex ค่ะ <chuckles>
โอเค
เป็นประมาณนี้ เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะมี keyword หรือว่ามีแฮชแท็ก หรือว่ามีแบบแบรนด์อะไรที่เราบอกว่าไม่อยากให้ Influencer เหล่าเนี้ยเคยพูดถึงมาก่อนเลยนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็น and หรือเป็น or ก็ได้นะคะ หรือว่านอกจากนี้อะค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ว้าวมาก ๆ มีคนถามถึงว่าอยากได้ Influencer สูบบุหรี่ <chuckles> โอ้ ก็แบบโอ้ รู้สึกโจทย์ยากจังเลย
อ๋อ
อ่า เราก็บางทีเขาก็ไม่พูดตรง
ครับ
ๆ นะว่าแบบฉันสูบบุหรี่นะ แต่ว่าเขาอาจจะใช้แบบมี
อ๋อใส่อีโมจิ
คอนเทนต์อะไรที่ อ่า เป็นประมาณนี้นะคะ ก็คนเหล่านี้เคย
เออๆ ว้าว
มี
ข้อ ข้อนี้ว้าวมาก
ค่ะ <chuckles>
ใส่อีโมจิ search ได้ ใช่ เพราะว่าต้องแชร์เพิ่ม หมายถึงว่า Trend ของ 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 Consumer เนี่ย เอ๊ย ของ
ค่ะ
เอ่ จะเรียกว่าไงนะ คนคนปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่พิมพ์อีโมจิแทนเทคเยอะมาก ฉะนั้นถ้า search หาอีโมจิได้เนี่ยผมว่าเป็น
ใช่
wow factor ครับ
อย่างแบบ Marketer บอกว่าเนี่ยอยากได้กลุ่มนักศึกษานะคะ และเอ๊ะ แล้วเราจะหานักศึกษายังไงล่ะ อา อย่างงี้เราอาจจะ search ไปว่า นักศึกษา เอ แบค อา เป็น ซี ยู เป็นจุฬา เป็นธรรมศาสตร์ อะไรก็ว่าไป ประมาณนี้มันก็จะดึงกลับมาจาก
อ๋อ
Biography ให้
โอ้ ข้อนี้เพิ่งรู้ โอเค
ค่ะ ก็เรียกว่าอาจจะต้องมีความครีเอทิฟในการแบบลองหาใน
โอ้
way ใหม่ ๆ แบบนี้นิดหนึ่งนะคะ หรือว่าบอกว่าอยากได้
ครับ
Influencer ที่อยู่เชียงใหม่ อย่างงี้
อื
นะคะ
อ ๆ ๆ ๆ
คนที่เขามี Bio ที่เขาเขียนว่าอยู่เชียงใหม่เนี่ย มันก็จะขึ้นมาหมดเลย
อืม
ค่ะ ลูก ลูกค้าที่ ที่เป็น Retail หรือโฟกัสไปในแบบ เอ่อ ต่างจังหวัด อะไรอย่างงี้ ก็จะถูกใจข้อนี้นะคะ นอกจากนี้อะค่ะ เราอาจจะยัง search หาจากแบรนด์ว่ามี Influencer คนไหน mention ให้กับแบรนด์อะไรบ้าง อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่าง เอ่อ เราบอกว่าเราอยากได้คนที่ stylish มาก ๆ แต่งตัวเก่ง ๆ แบบ เอ่อ posture ดี แบบแต่งตัวดี ๆ ถ่ายรูปสวย ๆ อะไรอย่างงี้ เราอาจจะเข้าไปดูแบรนด์อื่น ๆ อย่างเช่น
อืม
อ่า Pomelo Fashion แบบนี้
อื
นะคะ
ม
อา Influencer คนไหนมีเคยลงให้กับ Pomelo Fashion บ้าง ซึ่งแบรนด์นี้ก็ทำงานกับ Influencer เยอะพอสมควรเนาะ แล้วแต่ละคนก็แต่งตัวกันแบบ อื้อฮือ สวยมาก ๆ นะคะ ก็อาจจะลองเข้ามาดูเป็นไอเดียได้ค่ะ
อืม อือ ๆ ๆ
ค่ะ ทีนี้ อ่า เราจะดูลึกไปกว่านี้นะคะ โดยการที่สมมติว่าเราบอกว่า โอเค ฉันได้ list มาแล้ว มีจำนวน Influencer เยอะมากเลย ที่ทำงานกับ ให้กับ Influence เอ่อ ที่ทำงานให้กับ Pomelo Fashion มาก่อน ใครที่ Impact กับกลุ่ม Audience ของเราที่สุดล่ะ อ่ะ เราคลิกเข้ามาดูที่ Audience แบบนี้ เราเลือกไปเลยค่ะว่ากลุ่ม Audience เราเป็นใคร นะคะ
อ๋อ เมื่อกี้คือเลือก based on influencer คราวนี้เลือก based จาก
ใช่
audience
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า ทีนี้สิ่งที่มันจะโชว์ขึ้นมา
ครับ
มันก็คือจะเป็น list เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ที่ mention ให้กับ Pomelo Fashion แต่ว่าสิ่งที่ขึ้นมาเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ มันก็คือในเรื่องของ percentage match นั่นหมายถึงว่า เอ่อ คุณคนนี้ขออนุญาตชื่อโบตี้นะคะ มีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ match เนี่ยค่ะ หมายถึงว่าคนที่ติดตามคุณโบตี้เนี่ย อายุ สิบเก้าถึงสามสิบสอง ที่เป็นผู้หญิง ก็สนใจในเรื่อง beauty ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ทั้งหมดตรงนี้รวมกันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ follower ทั้งหมด แล้วก็จะมี target follower ให้ด้วยว่า เอ่อ มีจำนวนที่เป็น target follower จากท่านเนี้ยค่ะ เท่าไหร่
ครับ อืม
ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็นอกจากนี้ก็เอ่อเรียงตามลำดับ by ตามจำนวน follower ตามจำนวน engagement ได้ สามารถฟิลเตอร์ต่างๆ ได้ว่าจะต้องมี fake ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ engagement ratio จะเป็นเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับ Pomelo Fashion เนี่ยในช่วงเวลาเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ time frame ได้ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็สามารถที่จะ grouping นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่า โอเค ฉันจะเลือกละ สี่ ท่านนี้ ห้า ท่านนี้เข้าสู่แคมเปญของเรานะคะ เราก็ add to group เข้าไปได้นะคะ อาจจะเป็นใส่ชื่อว่า group fashion สำหรับเดือน
อืม
Feb สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรก็ว่าไป สร้างกลุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันก็จะมีการ summarize ให้ว่าถ้าเราเลือก สี่ คนนี้ค่ะ เอ่อ average engagement ที่เราจะได้จะเป็นเท่าไหร่ จำนวน reach จะเป็นเท่าไหร่ หรือว่าเรียกว่าจำนวน follower ถ้าเป็นปกติเราก็จะเป็นการแบบอ่ะเอาตัวเลขมาบวกบวกบวกกันใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะ การที่เอาตัวเลขมาบวกบวกบวกกันเนี่ย อย่าลืมว่ามันมีคนที่ซ้ำกันอยู่ด้วยนะคะ
อา
พอมีคนที่ซ้ำกันอยู่ปุ๊บอ่ะตัวเลขมันก็จะเกินความเป็นจริงไปแล้ว ทีนี้เราจะมีปุ่มที่เรียกว่า unique reach นะคะ มันมันจะเป็นการจุเอ่อ remove duplication หรือว่า remove คนที่มันืซ้ำเนี่ยออกไปนะคะ
อ ม
จะเห็นว่าหายไปเกือบ
โอ้
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแค่ในส่วนของการหา Influencer นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการหาจากฝั่งคอนเทนต์ที่ก็จะเป็น Search Engine เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาลองหาอย่างเช่นเป็น
อืม
Hashtag หรือ Caption ก็ได้อ่ะสมมุติเป็นอย่างนี้ Pomelo Girls อย่างนี้ แล้วเราบอกว่าต้องเป็นสาว Pomelo Girls ที่ไม่เคย mention แบรนด์ Shein แบบนี้ก็ทำได้เช่นกัน เป็น and หรือเป็น or นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะออกมาเป็น result ในรูปแบบของโพสต์ต่างๆ มีรายละเอียด detail แบบนี้ให้เลย
อา อืม โอเค
ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ search หาจากเอ่อ Influencer ที่เราเลือกไว้นะคะ หรือว่าเป็นแบรนด์ต่างๆก็ได้ หรือว่าเราจะเอ่อมีการ exclude กลุ่มที่เราแบบไม่ต้องการ หรือเราเคยใช้ไปแล้ว แล้วเราไม่อยากจะแบบหาเจอใน search ตรงนี้อีก ก็สามารถที่จะใส่แล้วก็เหมือนแบบ exclude คนต่างๆ ตรงนี้ลงไปได้นะคะ เรียกว่าทำได้หลากหลายค่ะ
อ๋อ